ใหญ่ขังมนุษย์ไว้มากหลายมีมากมายหลายชั้น ตั้งแต่กำเนิดเกิดกายจนวันตายรับตา พอคลอดจากคลันมารดาก็ต่างเอาบ้ามาด้วยกัน บ้าน้อยบ้ามากมีหลากหลายชนิดว่าแพ้ว่าเป็นโรคจิตก็มักจะติดสันดานใครจะว่าใครดีแต่ผมนี้ไม่ได้บ้าถ้าแดดร้อนขึ้นมาก็ตั้งก็บ้ากันทั้งนั้น ไอ้บ้าอย่างผมมันพอทำเนาเพราะผมไม่เมาหาเรื่องไอ้บ้าเล่นการเมืองก็เสียมันน่าสงสารเช่นบ้ากอบบ้าโกยบ้าขโมยเงินรัฐบ้าคิดปฏิวัตินะบ้าคัดบ้าคาน ไอ้บ้ากระผมมันพอทำเน่าเพราะผมไม่เมาหาเรื่องไอ้บ้าเล่นการเมืองก็สิมันน่าสงสาร บ้าผู้หญิงในสยามผมดำทำให้แดงเธอบ้าถ้าปากตกแต่งแดงเหมือนหัวแรงเผาทานก็ส่วนผู้ชายนี่นา ก็นับว่าบ้าไม่เล่นตักจำแกงทรงจริงเลนและตูดเป็นขาบาน รวมความแล้วนามนุษย์ละบ้ามากมายแต่ใครจะหนีความตายไปได้หรอท่าน สังขารฟ้าดินท่านกำหนดมาโดยตรงหมดบ้าระห่ำก็หามใจโลงก็มีแต่ลงลงกัน เลิกกันทีแต่ทำใจเรื่องบ้าไม่ได้บุญเราหันมาบ้าเกียรติคุณมันจะอุดหนุนตัวท่าน เท่าที่ผมร้องมามีเจตนาว่าผู้ใดผมถือว่าบ้าถือว่าออกไปใช่ไหมเราท่าน ขอให้ท่านสังวร ไว้ สักนิด ก่อนจะคิดต่างใครจะมีอำนาจทำได้ก็ต้องตายเหมือนกันเป็นพอ อันนี้ฉบับย่อนะ ยังมีฉบับยาวกว่านี้อีก นี่ในสมองนี่